แฟนมานั่งคนเดียวครับคนเดียวเดี๋ยวแฟนมา
จองที่ไว้ให้เราขอเนี่ย
ไม่มีที่ตั้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปงานขาวดำนะคะ ไปที่สุพรรณบุรีค่ะ
ไม่เข้าข้างหลังข้างหน้าเต็ม
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะคะ
ข้างหลังว่างเยอะครับ
มีคนไปเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ยังมาไม่ครบนะคะ
ใส่หน้ากากเลยไม่มีบอกนะคะ
อะไรนะ
มีค่ะ
เองก็พอแล้ว
อาจารย์ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปอนามัยดีบอลไปไปเป็นกอง
ข้างหลังเลยจ้าข้างหลังว่างจ้า
ที่นั่งเลยข้างหลังก็ว่างไปข้างหลังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นรถบัสนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูข้างนอกจะเห็นอะไรบ้าง อุ้ยสาเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ มันจริงไหมมันคืออ๋อมันอยู่ในรถใช่ไหม อ๋อ เนี่ยพี่ตามเข้าไป รถออกแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปทำไม่รู้ไปถึงตอนไหนนะคะจะไปถึงกี่โมงสุพรรณบุรี ได้ไปเที่ยวสุพรรณบุรีในตัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปถึงที่จะถ่ายแบบสวยๆให้ดูนะคะว่ามีอะไรสวยๆให้ดูบ้าง แต่เราก็อยู่ในรถอีกแหละ
ไม่ใช่ทุกวันเนี้ยเขาฉี่หน้ามันเป็นขามเลยยังต้องว่า
มากับลูกสาวนะคะ
กรรมการเลือกตั้งไงแต่พวกสอทอใช่ไหมเขาเลือกกันเองเขาทางเทศบาลเป็นผู้เลือกกรรมการที่ว่าจะไป อยู่ในหน่วย เขาบอกว่าเขาก็เอากรรมการเก่าขึ้นมาให้เราดูเขาก็ไม่เอาตัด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 ผู้ใหญ่ตัดคนตัดคนตัด ตัดหมดตัดหมด ถูกเออ ตัดมาหมดตัดหมดตัดหมดทั้งหมู่ทุกหมู่เลย ไม่แต่ จะย้ายอีเอิญไปเป็นรักษาความสงบคนเดียวเขาเอาแค่คนเดียวไปรักษาความสงบ ก็มี อีตีลูกนานิด ที่เขาเลือกมานะอีตีลูกนานิดแล้วก็อีแฮท พี่สะใภ้อีแฮท อุไรนินสาริกา แล้วก็
นี่เรานั่งบนชั้นสองนะคะเพื่อนๆรถบัสนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ
เขาบอกว่าไงถามว่าแล้ว พวกเนี้ยคือไปห้ามาจากไหนคือถามว่าคนรู้ไปห้ามาจากไหนแต่เขาไม่เอาตัวใหญ่ลงมาคุยกับเราไงเขาอีนี่เอาอีนี่ลูกผู้ใหญ่ผู้สิบอ่ะ อ่ามาก็มาห้ามาคุยกับเรา เราก็เลยบอกว่าเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่ได้ ถ่ายวิดีโอ สวยๆค่ะเพื่อนๆ วิวข้างถนนค่ะ เห็นเปล่า รถออกแล้วนะคะ อุ๊ยสวยจังเลยดอกไม้
ประทุม อดีตกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในนามตัวแทน คุณวิวิสิทธิ์ปานพันธ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเคียนในนามตัวแทนของบุตรธิดาลูกหลานของผู้วายชน
อ๋อมันอยู่นี่
ก็ต้องขอขอบพระคุณญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้ง ไว้ในโอกาสนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนครับ
เปลี่ยน ส่งส่งส่งให้กันไหมนะ
มืด มืดมันมืด ไปดู ถ่ายวิดีโอลง YouTube
ครับผม มาไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
อืม
ราชบุรีผมมากันบานเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม แล้วป่าเด่นเขาดีด้วย
เรารักเขาเนาะ
อ๋อ
ต้องมาค่ะ
ครับผมไม่มาไม่ได้เลยครับ
ย้อนแสง คนเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ มางานขาวดำนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เฮ้ยวันนี้มันเผาญาติของ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเข้านี่ก่อน โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแวะชม เดี๋ยวแวะชมผลไม้ก่อนนะคะ โอ้มีส้มโอค่ะ จะสนทำไมล่ะรถเราก็รู้อยู่แล้ว มะม่วงนะคะมะม่วงเยอะมากเลยค่ะ ชมชมร้าน ถั่วต้มนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นรถกันหรอก
เติมมานี่เติมมานี่ เออนั่งดูโทรศัพท์นี่มา
มาในงานมีตลาดน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆ แตงโมน่ากิน มีแตงโมด้วยค่ะ
ยกลูกไปนั่งก็ได้นะจ๊ะ
ถ่ายแม่ดิ ถ่ายมาถ่ายมา
อะไรของเขาวะ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ